สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาทำชุดเด็กอายุ 4 ขวบนะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวติดกระดุมด้านหน้า แล้วก็ช่วงปลายเสื้อก็จะมีระบายนะคะ แล้วก็จะเป็นกางเกงขาสั้น เอวใส่ยางยืด ทำง่ายมากค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เด็กอายุ 4 ขวบก็จะมีรอบอกที่ 55 เซนติเมตร รอบสะโพกประมาณ 58 ถึง 60 เซนติเมตรนะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ จากด้านบนค่ะ ให้วัดลงมาสัก1ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตีเส้น ทางด้านฝามือ ก็วัดเข้ามา1ไม้บรรทัดค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นชัด ความยาวของตัวเสื้อนะคะ 15 เซนติเมตร ความกว้างของตัวเสื้อซีกหนึ่งนะคะ 16.5 ค่ะ ก็ตีเส้นลงมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน กึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดทำสาบออกมา 1.5 ค่ะ จะเป็นสาบนะคะ จะทำคอลึก 4.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เส้นข้างคอ 6 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นคอหน้านะคะ สายเดี่ยวตรงนี้ก็วัดออกไป 1 เซนติเมตรค่ะ จะเป็นจุดที่ใส่สายเดี่ยวนะคะ ความกว้างของรักแร้นะคะ วัดลงมา 6.25 ค่ะ หรือว่า 6 ครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมมาค่ะ จากจุดสายเดี่ยวก็ตีเส้นเชื่อมมาค่ะ แล้วก็วัดเข้า กึ่งกลางนะคะ 1.25 แล้วก็ให้โค้งนะคะ โค้งแขนหน้านิดหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังก็วัดลงมา 15 เซนติเมตร ความกว้างของเสื้อ 16.5 ตีเส้นลงมาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ คอหลังลึก 3.5 เซนติเมตร เส้นข้างคอเท่ากับชิ้นหน้าคือ 6 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นคอค่ะ จุดติดสายเดี่ยวนะคะ 1 เซนติเมตรค่ะ วัดออกมาค่ะ ส่วนของรักแร้ก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ 6.25 ตีเส้นลงมานะคะ จากจุดสายเดี่ยวก็ตีเส้นลงมา แล้วก็ให้โค้งนะคะ 1 เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ชิ้นหลัง ก็วางสันทบค่ะ ชิ้นหน้าวาง2ชิ้นเพราะว่ามีกระดุมติดนะคะ ติดกระดุม 3 เมตร ในส่วนของระบายนะคะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะวัดได้ ก็คือ 16.5 ถ้าเต็มเสื้อทั้งแผ่นก็ 33 ให้บวก โดยที่ให้เผื่อที่จะรูดนะคะ 1 เท่าค่ะ ก็วัดออกมานะคะ 33 เซนติเมตร ก็วัดความยาวนะคะออกมา 33 เซนติเมตร ความกว้าง 7 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสันทบนะคะ เวลาวางผ้า ก็จะได้เป็นอีก1เท่าค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง วางสันทบได้เลยค่ะ แต่ในส่วนของชิ้นหน้า ให้วางผ้า2ชิ้นนะคะ ก็ชิ้นละ 33 เซนติเมตร 2 ชิ้นค่ะ ในส่วนนี้ก็ เย็บรูดนะคะ ส่วนของปลาย เสื้อในส่วนของระบายนะคะก็ม้วนริมเล็กๆค่ะหรือว่าพับเย็บเล็กๆก็ได้ค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของกางเกงกันนะคะ เด็กอายุ 4 ขวบหรือกว่าๆจะมี รอบเอวที่ 55 เซนติเมตร รอบสะโพกประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ให้วัดลงมา 1 ไม้บรรทัดแล้วก็ตีเส้นค่ะ ทางด้านฝ่ามือ ก็วัดเข้ามา 1 ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ตีเส้นนะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา 20 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ แล้วก็วัดลง 4 เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้าไป 3 เซนติเมตร จะเป็นจุด เป้ายื่นของชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็ตีเส้นขนานไปที่ด้านบนค่ะ ความกว้างของกางเกงนะคะ จะกำหนดที่ 18.5 เซนติเมตร ด้านล่างก็ 18.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนเป้ายื่นก็ให้โค้งนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังก็วัดออกมาสัก1ไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นออกมานะคะ 18.5 เซนติเมตร ด้านล่างก็ 18.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้ายื่นชิ้นหลังจะใช้ที่6 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่ด้านล่าง กึ่งกลางเอวด้านบนนะคะ วัดขึ้นไป2 เซนติเมตร ตีเส้นมาที่เส้นข้างตัวค่ะ เส้นเป้า ก็โค้งนิดหนึ่งนะคะ ให้บรรจบกันที่เส้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าก็ตัด2ชิ้น ชิ้นหลังก็ตัด2ชิ้น ด้านบนก็เผื่อผ้าที่จะ ใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดของเด็กนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอว 55 เซนติเมตร ก็ให้ตัดยางยืด 56 เซนติเมตร เผื่อเย็บทับนิดหนึ่งค่ะ คลิปเสื้อผ้าเด็กอายุ 4 ขวบก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ